เอาเรามาดูกันว่าในคู่นี้ครับเราจะดูว่าจินพัฒน์เอกนิกาแลนแอนเฮา บายอย่างด้านตั้มขอหรือว่าจะเป็นทางด้านทีมงานของด้านประภาคาร ที่จะคว้าแชมป์ในปีนี้ครับรวมสองล้านบาทไทยขอเสียงตบมือกับฝ่ายจัดการแข่งขันหน่อยเร็ว แล้วเดี๋ยวเช็คความพร้อมถ่ายรูปทีม โอ้โหต้องบอกว่าถ้วยรางวัลเนี่ย สิบกว่าโลนะครับ ถือคนเดียวนี่มีลำบาก เอาขอเช็คเสียงหน่อยได้ไหมครับพ่อแม่พี่น้องอัศจรรย์ครับใครเชียร์จินพัฒน์เอกนิกาแอลแลนด์เฮาขอเสียงหน่อยเร็ว ใครเชียร์อย่างนั้นประภาคารขอเสียงหน่อยจ้า จินพัฒน์แอนกันนิกาแลนแอนเฮาบายตั้มขอ สีแดงๆนี่เป็นทีมงานของด้านประภาคารนะอยู่ในเสื้อสีแดงกางเกงแดง นี่คือสิ้นสุดการรอคอยครับ
ครับ
เส้นทางระหว่างหกสิบ เก้าสิบแปดทีมนะครับ เอาแล้วนี่คือคู่สุดท้าย
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งพร้อมคิงออ
ขีด ออ ฟ
ฟ
แล้วซ้ายวรวัฒน์แสงชัย
เฮ้ย
ดีครับของดีจากบาซิเลียนอาร์ว่าบาเซลอาดีครับออกมาทางซ้ายครับให้มาจากคนนี้กับทางของปะพคารมาเจอกับทางด้านของนี่ครับเบนใบแดงว่าวีรยุทธ์วนเชียงรากแล้วยังไงครับมานี่ครับชัยยงเปียพองหรือว่ายูสามปอดอีป๊อปเครื่องแดดของแท้มาแล้วเว้ยขวาลูกนี้ยังไม่ได้
บาซิเลียน อ่าแล้วสุดท้ายยังไม่ได้แล้วสุดท้ายนั้นบอลก็ออกข้างไปยังได้กับลูกทุ่มครับอีกหนึ่งครั้งครับจินพัฒน์เจอพันธ์ให้มาผู้รักษาประตูอีกหนึ่งครั้งครับแล้วแล้วให้มาสายไฮเวย์หยอดหยอดมาแบบนี้เฮ้ย
เปียง
เซฟ
เซฟเซฟ
เซฟ เซฟ
เซฟ อู้ไม่ผ่านครับมานี่ครับพอเราสอบประตู
ผู้รักษาประตู
อาดีก็ซ้ายจะได้หรือไม่ได้ครับมาธนาของปปคารยกออกซ้ายขึ้นมาครับมานี่ครับชัยยงเปียพงอาละเวยมงไม่ดีครับเป็นใบแดงว่ายังไงเปียยุทธวนเชียงรากแล้วก็
ก็
บาสเกตบอล
โอ้โหฟาว
ฟรีคิก
ฟรีแล้วก็ฟรีคิก
ดีครับซ้ายเจ้าชายปภาคารครับเจ้าเจ้าเฟิร์สจักรายุทธวิวัฒน์วานนิชนะ
อ่า พร้อมพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ที่
two
one go shoot
go ภาพ
เซฟ
เซฟ
ซูด
อู้ไม่ได้ครับไม่มานี่ครับของดีจากเชียงใหม่ชัยเมียงอาละไว้ไม่ผ่านครับบาซิเลียนว่ายังไงครับแล้วตัวเล็กใหญ่กว่าแล้วขยับมามาอาโลกรเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ครับมานี่กับจิรพันธ์แล้วโดนสวนแล้วทีนี้ติดเครื่องมาแล้วมา
ใครเห็นก็ว่าเข้า
ใครเข้าก็ว่าเห็นเจ๊งนะดูเนี่ย
แต่ ขอดู
วิ่งเข้ามาวันแล้วก็
มา
อ่าแล้วก็อู้นี่ครับลูกยิงของเบนซ์วีรยุทธ์วงศ์เชียงรากก็ยังไม่ผ่านทางด้านของปะภาคารนะ signature เลยใส่ขวา
ใส่ขวาเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ปัง ปัง ไม่ตรงกรอบครับออกไปที่ซูซูกิเลยฮะ
เออนี่ครับเอาแล้วมาดูได้ไม่ได้โอ้โหแล้วดีฮะ
นี่ครับเจ้าชายประภาคารแล้วเบอร์หนึ่งสองมาจะกลับมาให้รูคัสดัมเบิลแมน
มาได้ไหมแล้วขวาของเขาได้ลองโยกเขานะอลงกรกาดีแล้วก็เฮ้ย
ไอ้เสา
ไอ้เสา
ว่ามัน
ไอ้เสาอาทิตย์
มันเนรคุณนะมา
ต้องบอกว่าเสาไม่ว่างอะ
ไม่ได้ครับมาเขาเรียกว่ายิงยิงเฉียดเฉา
ยิงเฉียดเฉาเลย
นะครับพวกเป็นภาษาจีน
โอ้โหเอาเลยครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับเราอยู่กับรายการวาทะลูกหนัง เอ็กซ์ ทู Sport X เชียงรายยูไนเต็ดครับณสนามสิงห์เชียงราย
ครับ
จังหวัดเชียงราย
ครับ
นี่สนามแชมป์ไทยลีกนะครับท่านผู้ชมวันโกชูด
โก พับ
เฮ้ยเฮ้ยใครเห็นก็ว่าเข้า
อ้าอ้า ใครเข้าก็ว่าเห็น
โอ้แต่สุดท้ายหลุดออกหลังไปครับ
ดัมเบิลแมนเอาละเว้ยใครจะอยู่ใครจะไปเปิดมาอีกทีจี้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 มาแล้วยังไม่ผ่านเจ้าฟอร์ดธีรธาดาครับ
โอ้ต้องบอกเคลียร์ยาวมาเลยแล้วสุดท้ายก็
สามันเกอร์
เสมอกันไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวมาดูกันต้องขอมาดูทักมาเจ้าชายประภาคารปั๊ม
ปั๊ม
ปัง
อู้ล่วงเซฟ
เซฟ เซฟ
และคว้างเร็วทันทีครับมานี่ครับฟอร์ดเรนเจอร์ฟอร์ดเรนเจอร์เจอทางด้านของเจ้าชายประภาคารจะผ่านไม่ผ่านอาละเว้ยเปิดยัดเข้ามาเลี้ยวเลี้ยว
เฮ้ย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 โอ
เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว ลอ ยโอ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 ย
โอ โอ โอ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  เฮ้
ฮัชชา
ฮัชชา
อู้แล้วไม่ใช่ใครครับเป็นทางด้านของพ่อบ้านอินชอน
อินชอน นำไปแล้วจะพ่อแม่พี่น้องหนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้โหแล้วครับเกมสวนของพวกเขาครับจิรพัฒน์เอกกาแลนด์แอนด์เฮาส์บายตั้มขอออกนำไปแล้วจ้า
ออกนำไปแล้วจ้า
แล้วมาดูกันต่อครับมานี่ครับอาเลยเว้ยเราจะได้เห็นเกมลุกร้อยเปอร์เซ็นต์ของปภาคาร
อ่า
อ่าแล้วครับลูคัสดับแมนได้บอลอยู่ครับเจ้าชายปภาคารเฟิร์สจักรายุทธว่ายังไงครับออกขวาเปิดมาจากวันนี้ครับยกกระดกขึ้นมาของนารากรขะละกคณาซ้ายมีขวาเติมอ่าแล้วเว้ยทางด้านของดับแมนได้บอลอยู่ก็ตีบอลโยนมาตั้งกันใหม่ฮะ
อ่าแล้วตัดไปตั้งกันใหม่เจ้าชายประภาคารอย่างนั้นลูคัสลูคัสดับเบิลแมนออกขวาขวามาตรงนี้จะได้โย
มานี่ครับไหลมาที่บล็อกดุลบล็อกดุลเอาไว้โอ้ขวางเอาไม่ดีไม่ดีฐานะความประภาคารไหลทีแล้วก็พับเพียบ
เฮ้ย
เรียบ
เฮีย
ลอยโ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 อย
โล โอ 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 โอโอ เฮวิโก
ฮิวนิโก
เฮวิกา
ฮิวนิโก
ฮิวิกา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 แล้วก็กา
อู้แล้วก็กลับมาเป็นสมันเกอร์
เสมอกันแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เอาละครับมานี่ครับหลังจากเสียประตูไปพวกเขาก็ได้ประตูตีเสมอแล้วจ้าหนึ่งประตูต่อหนึ่งอ่ะ
มันไม่มันขอเสียงตบมือ
โอ้แล้วเป็นนี่ครับทางด้านของผู้เล่นหมายเลขสิบสี่อย่างทางด้านของเจ้าบอลสมศักดิ์มุสิกพนะ
โอ้โหเอาเลยครับไอแม็กยิงโอ้
เหลือกันต่อครับมานี่ครับวัชพลเจือพันธ์ออกซ้ายไม่ได้ครับมานี่ครับเหียนบงไฮว่ายังไงครับเจอทางด้านของเจ็ดสองตัวอย่างเจแล้วก็เจไดปฏิพานไม่มีสัญญาณนกหวีดจากผู้สินเดินกันต่อต่อศักดิ์ต่อศักดิ์สะอาดเอี่ยมมานี่ครับขยับกลับมาใกล้ๆพอ
คือตรงกลางมาไม่พ้นไม่ผ่านเอาเลยพอบ้านดิชอนหนีมามาแล้วไอแม็กไอแม็กได้จี้ได้ตัดได้โตโยมา เฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ย
ยังติดเซฟผู้รักษาประตูอย่างณัฐวุฒิแย้มประชา
โอ้โหเหลือจะเชื่อใครเห็นก็ว่าเข้า
ผู้ใครเขาก็ว่าเห็นครับลูกลูกยิงของอาร์มอลงกรกาเดีย ชิปมาชิปมาชิปมาแล้วได้หรือเปล่าชลพัฒน์สิงห์เหลืองชลพัฒน์บางกรอาละไว้ไปผ่านวัชพลวัชพลว่ายังไงเอาแล้วชิปมาแล้วก็
เฮ้ย
เลือก
เฮ้ย
เลือก
เฮ้ย
เลือก
ออกหลังไป โอ้ย
นี่ครับลูกยิงด้วยซ้ายของเจ้าชายปะภาคาร
โอ้โหใครจะไปเชื่อ
อู้ใครเห็นก็ว่าต้องเข้า
ใครเห็นก็ว่าต้องเข้า
อู้แล้วเจ้าสะอาเขาเข้าเท้าซ้ายเท้าถนัดของเจ้าชายปะภาคารด้วย
โอ้โหเราต้องเปลี่ยนเลยนะครับอย่างด้านพี่ยาวออกมาส่งอย่างด้านวีละอ่ามาดูกันต่อซ้ายปั๊บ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 เปียง
เปียง
เซฟ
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 เปียง
แล้วก็
แล้วก็
ไม่ได้
เคลียร์
เฮียเคลียร์มาก่อนครับชัยยงเปียพองครับแล้วยังไงครับดับเบิลแมนเปิดมาอีกทีแล้วก็
เฮ้ย
เลือก
เฮ้ย
เลือก
เฮ้ย
ล
เฮ้ยโอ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  เชดดาเชดดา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  เชดดาเชดดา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 
อู้แล้วเป็นทางด้านของเจ้าชิปกับชนรพัฒน์สิงห์เรื่อง อู้ได้ตีปีกเลยครับกระโดดฟาดเข้าไปลูกดีครับ
โอ้โหเอาละเว้ยเอาละวะ ลุ่มน้ำสีแดงๆเลยจ้วงอ้าวจ้วงอ้าวมันนำในช่วงท้ายๆตอนนี้นำอยู่หนึ่งช่วงเรือเราจะมาดูกันว่านายท้ายเรือของนันจินพัฒน์เอกนิกาแลนด์อันเฮาบายอย่างนั้นตั้มขอในลุ่มน้ำสีขาวๆจะทำได้แค่ไหนอย่างไรจะจับพ่อแม่พี่น้อง
เอาครับยอมมาที่อามารงกรการดีครับตีบอลขยับกลับมาทางขวาเลยไหลมาเบนใบแดงอาละเวยอยู่ชัยยงเปียพองพลิกเข้ามาอาละเวยยังไงครับสามหนึ่งไม่ถือว่าลุมตีบอลกระชากรากไปเองไม่ผ่านเบนใบแดงอาละเวยจี้มาจี้มาอาละเวยใครจะอยู่ใครจะไปได้ใบแดงมองหามองซ้ายมองขวาไม่มีใครไหลตัดเข้าในครับแล้วก็เขตโทษแล้วก็เคลียร์
เฮียเฮีย
อาละเวยติดเครื่องมาแล้ว
งอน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 แล้วก็เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เลือก
เฮ้ย
เลือก
เฮ้ย
โล
โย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  เออ
อุ้ยแล้วลูกเปิดของลูคัสดับเบิลแมนครับมันไปแฉแล้วเปลี่ยนทางเข้าไปครับ แล้วเป็นทางของประภาคารขยับหนีไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งฮะ
เอามันไม่มันขอเสียงตบมือ โอ้โหใครเห็นก็ต้องเชื่อใครเชื่อก็ต้องเห็น
อู้แล้วลงมาแล้วครับนี่ก็เด็กชายดากอน
นี่ก็ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ โอ้โหลูคัสดัมเบอร์แมน โอ้
ว่าต้องใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัวกันแล้วครับมานี่ครับเปิดแล้วบังบังคึงดึงแล้วให้แล้วซ้ายของป๊อกดุลโอ้โห ไม่ผ่านอีกครับลูคัสดับเบิลแมนอีกแล้วครับ
เออเอาละตึ๊บขึ้นมาลูกไฟจะมาหรือเปล่าเปี้ยง
เปี้ยงเปี้ยง
เปี้ยงเฮ้ย
ป้า
เฮ้ย
ฮ่า
โอ้แล้วผู้ตัดสินบอกว่า
คอนเน่
คอนเนอร์
คอนเนอร์
คอนเน่ในขนมเออ
โอเค โอ้ ไม่รู้ว่าชอบกินอะกินทุกวันเลยคอนเน่ผมอะ
อันนี้เชื่อ
เออ
แม่งคนบ้าอะไรกินคอนเน่ห่อละแปดสิบ
เออเอา
เอาแล้วดูยาวๆมาออกซ้ายมาได้ไม่ได้ถึงไม่ถึงเอาเลยเว้ยสกอร์มันพี่วรวัฒน์แฉ่งไทยหัวจ่าตั้มซ้ายไฮเวย์แล้วล็อกมาเฮ้ย
เออ แล้วก็
แล้วก็หมดเว
หมด เวลา
ลา ขอเสียงตบมือ
เสียงปรบมือ โอ้ แล้วก็จบเกมไปขอบคุณมาก ขอบคุณมากเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานคอนเสิร์ตวันนี้ครับ
อีกครึ่งชั่วโมงครับอาตอมขึ้นแล้วนะครับไปเจอกันที่ลานคอนเสิร์ตเด้อ
อ่า
สุดท้ายนี้ขอเสียงตบมือให้กับ ทู เอส Organize หน่อยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยว ในลำดับต่อไปเดี๋ยวเราส่ง ส่งให้ทางด้านของ